W257 CLS ป้ายแดงตัวใหม่ล่าสุดติดเบรก AMG ชุดนี้คุ้มสุดใน EP นี้ไม่ต้องพูดมากไปติดตามชมกันนะครับว่าจะได้อะไรบ้างในชุดเบรกนี้ สวัสดีครับท่านผู้ชมใน EP นี้เนี่ยต้องบอกว่าท่านผู้ชมที่กำลังตัดสินใจอยากจะติดตั้งชุดเบรกอยู่เป็นเบรก AMG ตรงรุ่นของแท้สำหรับใส่รถ Mercedes-Benz เนี่ยใน EP นี้ผมจะมาแนะนำชุดสุดคุ้มของตัวเบรก AMG แต่ที่พิเศษกว่านั้นที่ผมกำลังจะพูดนั้นก็คือตัวจานนะครับเป็นจาน iHub ตัวจานนั้นเป็นจาน high carbon ทนความร้อนสูงถึง 600 องศา เดี๋ยวไปติดตามชมความคุ้มค่าความสวยงามของคันนี้กันผ้าเบรกได้เป็นเซรามิกด้วยไปครับไปดูกันครับ